นี่แม่เรามีแมงคามใส่ขึ้นเลิกแท้ เราจะดูพวกเธอใกล้ๆนะจ๊ะ โอ้โอ้หยาดกันหยาดกินอ้อยกัน
เชื่อหน่อยเดียว
หยาดกินอ้อยกันเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ปาดมันเห็นข้าวเดียวกันเออ เดี๋ยว เล็บเธอพ้องมือสันน่ะ หน้ามึงหูเพิ่นอยู่อ่ะเนี่ยมาจกมือเอามือเขาอ่ะ น่ะ แต่ลืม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 เลย โอ้ เดี๋ยวอันนั้นเจ้าสออ้อยบ่ <coughs> สออ้อยให้อันแมงคามบ่ เฮ้ยกินข้าวเดียวกับเบิด เออโอ้โหเอามา ให้พวกเธอ เฮ้ยอ้อยเป็นตาแสบทำไม
อ้อยคอ
เอาให้มันจากอันหนึ่ง
เอาพาเกิงไป
เอาอันนี้ลงแล้ว เอาเอาพาไปก่อน อันนี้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  เอาพวกเธอ
เอาลองตัวมาเปิด
เอาพวกเธอเอาลงให้เบิดเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้บ่ต้องเต็งย่านเต็งมาเต้ เดี๋ยวมันก็ปีนขึ้นมาแม่นบ่
เดี๋ยวมันก็ปีนขึ้นมา
อืม ทับคอสูแล้วสูขึ้นมาทำไม
คือบ่เทออกก่อน
ฮะ
เทออกมาถ่ายรูปก่อนค่อยเก็บใส่คืน เอาขี้เลื่อยของเก่าน่ะออกนะ
เห็น
เออ
โอ้โห
ไปใส่ไหมเออถ่ายเอาตัวบัด
โอ้บางนั่นบ่ยอมออก
คนน่ะรถแลนอยู่ได้คนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยยังเร็วยังเร็วยังเร็วเฮ้ยยังเร็วเลยเดี๋ยวเฮ้ยกูย่านเขาสูย่านเขาสู
ใส่เอาใส่บัดเอาใส่
เฮ้ย เฮ้ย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 
มันเป็นตัดไทย
เฮ้ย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 พี่ดังเฮ้ยเฮ้ยมันไปเฮ้ยเฮ้ย
ให้เราพิมพ์เขาใส่ขาเรา คนนั้น
เฮ้ยไอ
ได้เมื่อไหร่ก็มิตรเอามาให้ลูกให้ลูกเนาะ
อะไรอะไร
เอาเขียงเงียออกดิ
และตัวผู้ตัวแม่เก็บอันนั้นเนาะ
อืมเฮ้ย
เอาไปเอามาให้กันเป็นราชาแมงคามเลยแมงคามโคบโคบแล้วก็ได้
ฉันจะเป็นลาซาเก็บแมงคามที่
ก็ได้
วาย
นี่เลย
ก็ได้ก็ได้เก็บมันไป
วายสู้มายังสู้มายัง
ก็ได้
มันบ่หนีบ่น้องกันเฮ้ยเฮ้ย
บ่หนีบ
แล้วมันเกาะ
ยัน
แต่ห้ามเอานิ้วก้อยไปใส่ยังสิ
มือเด้อ
วายเฮ้ย
มันหนีบ
เฮ้ยเฮ้ยสู้ไปพุ่นสู้ไปพุ่น
นี่มันออกลูกแล้วนี่เห็นไหม
ฮะ ตัวหน่อยมันติดนั่น
อืมนี่เห็นมั้ยนี่นี่เห็นมัน
เฮ้ยมันออกลูกแล้ว
อ๋อ
เออมันออกลูกแล้ว
วะ
เออ
ดีเถอะวะ
โอ้เป็นราชา
นี่เห็นไหมมันออกลูกสองตัวนี่
อาการมันออกลูกแล้ว
เจ้ อันนี้ตัวน้อยมันตินี่เอามันคือแมงอีนูนหน่อยเนาะ
เนี่ยมัน มันออกลูกแล้ว
เฮ้ยพี่นางมันบ่ของเจ้าติเฮ้ย
ไปอีจิกมึงอ่ะไปอยู่พุ่น
เฮ้ย
ส่วน อึอึอึ
อีได้เลยได้เลยโอ้นั่น
มึงยังงัดกูบักทางครัว
เฮ้ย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  ไปไปไปมันเอาไปมัน
เกิดมาเกิดมาเพื่อกิน
อืม
อืมเฮ้ยเต็มกระปุกเลยบ้านนี้
ตอนนี้มันขี่จนเป็นขี่เลยเบิดเลยนี่
เจ้
แบบนั้นน่ะแล้วก็มุนเบิดนี่
โอ้
โอ้มันงัดกันหัวขาดเลย
เทถิ่มหลายเทียแล้ว
เออ
แม่บอกมันงัดกันจนหัวขาดไปเลย
อืม
มันอยู่ได้อีกบ่โดนหรอก
แล้ว
เจ้
ไม่ทำ เดี๋ยวมันก็เป็นเบาหวานตาย ไม่กินก็อร่อยเนาะ
<laughs> มันกินอ้อย มันก็จะบอกใหญ่กว่านี้บ่ เอาแต่สร้างกินอ้อยก็ยังอ้วนเนอะ <laughs> โอ้คนขี่อยู่ทั้งๆนี่เลยโอ้ขี่ขี่
ก็เป็นแบบแต่กินโอ้ยไหนมันผม
อื ม
ตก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 เลยก็สี่โลมันเจ๋โอ้กูนี่มันต้องสุดขนาดเลย
พูดน่ะเบิ่งมันขี่ มันขี่อยู่ทั้งก่อนน่ะเด้
อืม
มันมันสมใจมันสมใจที่เรา อยากได้เนาะไอ้นี่ เนาะบ่คือดอกแต่ว่าเขาถึงโลก็ตายไปติดอันสองหม่องนะ
เงินงอกเงินงอก เงิน เงินเงิน
มือมันบ่ลงเนาะ
เงิ
แต่กลุ่มนั้นก็บ่ค่อยได้ด้วย
น
อืม
มันดูดกินน้ำหวาน
มันขี่เรือ หืม
มันดูดกินน้ำหวานตัว
ดูด โอ้โหมันดูดกินน้ำหวาน เออ